ในโอกาสครบรอบวันสถาปนาธนาคารออมสิน 111 ปี ธนาคารออมสินได้จัดแคมเปญส่งเสริมการออม มอบโชคครั้งใหญ่สุดในประวัติศาสตร์ ลุ้นรับรางวัลที่ 1 มูลค่า 111 ล้านบาท กับสลากออมสินพิเศษ 1 ปี งวดวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 สำหรับผู้ที่ฝากสลากออมสินพิเศษ 1 ปี ทั้งแบบใบสลากและดิจิทัล ตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2567 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคม 2567 โดยผู้ที่ได้รับรางวัลพิเศษต้องมารับมอบรางวัลด้วยตนเอง ณ ธนาคารออมสินสำนักงานใหญ่ สลากออมสินพิเศษ 1 ปี ราคาหน่วยละ 100 บาท ไม่จำกัดวงเงินรับฝากสูงสุด ฝากครบ 1 ปี รับดอกเบี้ยหน่วยละ 0.35 บาท และมีสิทธิ์ลุ้นรางวัลทุกเดือน ทั้งรางวัลที่ 1 เงินรางวัล 10 ล้านบาท รวมถึงรางวัลอื่น ๆ และรางวัลเลขท้าย รวม 12 ครั้ง กำหนดออกรางวัลทุกวันที่ 16 ของเดือน ดอกเบี้ยและเงินรางวัล บุคคลธรรมดารับเต็มไม่เสียภาษี ถอนก่อนฝากครบ 6 เดือน หักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนด ฝากเลยง่ายๆ ที่ MyMo และธนาคารออมสินทุกสาขา เงื่อนไขเป็นไปตามที่ธนาคารกำหนด ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.gsb.or.th หรือ GSB Contact Center 1115 ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม